เธอพี่ไปเจอคำหนึ่งในภาษาอังกฤษแล้วมันเป็นคำที่ตลกร้ายมากๆ ปกติคำนี้เนี่ย calm มันคือคำว่า calm ที่แปลว่า สงบสุขเยือกเย็นใจเย็นใช่ปะพี่ไปเจอคำตรงข้ามคำหนึ่งมาด้วย
Calm ก็ตรงข้าม nervous หรือเปล่าคะประหม่า
ไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นคำว่า nervous คือจริงๆ nervous ถูกแล้วล่ะ แต่ว่าไปเจอคำนี้มา qualm คำนี้อ่านว่า ความ นึกถึงความดี ความเลว ความน่ารัก อ่านว่าความ คำนี้เนี่ยความหมายตรงข้ามเลยค่ะ มันแปลว่า an uncomfortable feeling when you doubt if you are doing the right thing ความรู้สึกกระสับกระสนกระวนกระวายไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้มันถูกต้องหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคำเมื่อสักครู่นี้ calm อ่านว่า calm เช่น มหาสารคาม แต่คำนี้อ่านว่าความและความหมายมันตรงกันข้ามแล้วค่ะ ถ้านักเรียนอยากให้ครูหวานหาคำศัพท์อะไรแบบนี้มาให้อีกแล้วก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยค่ะ